เปิดวาร์ปแฟนสาวแบงค์วงแคลชหลังสวมแหวนที่แท้เป็นถึงนางเอกดัง วันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดวาร์ปแฟนสาวแบงค์วงแคลชหลังสวมแหวนที่แท้ก็เป็นถึงนางเอกดัง แถมสวยมากด้วย ทำเอากรี๊ดสนั่นเมื่อแบงค์ปริติบารมีอนันต์หรือแบงค์วงแคลชสวมแหวนให้กับสาวปริศนารายหนึ่งที่นิ้วนางข้างซ้าย มีแคปชั่นว่าแหวนวงหนึ่งที่ผมทำไว้เผื่อจะใส่ให้ใครสักคน แต่สุดท้ายก็กลายเป็นเพียงความทรงจำท่ามกลางความยินดีของแฟนๆ นานาไรบีนาก็เข้ามาคอมเมนต์ Follow อยู่คนเดียวเลยนะ ยินดีด้วยเพื่อน เมื่อเข้าไปส่องอินสตาแกรมของสาวคนนี้ก็คือกุ๊กกิ๊ก มรกตพูนผล อดีตนางเอกดังทั้งสวยทั้งน่ารักเลยจ้า วันนี้เราจะพาไปเปิดวาร์ปกุ๊กกิ๊กมรกต หวานใจของแบงค์ปรีติ ดีกรีนางเอกดัง เคยเล่นละครเรื่องคู่ซี้ผีมือปราบ และเป็นเพียงคนเดียวในอินสตาแกรมของแบงค์วงแคลชที่ follow ด้วย งานนี้เรียกว่าคลั่งรักสุดๆไปเลย